ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง 2 พฤษภาคมโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ท่านผู้ชมเราไปชมกันเลยใบนี้ Ampol 2 แถว2 แถว10หน่วยล่าง เบ่งปัน890และก็890ฝั่งซ้ายก็890ฝั่งขวาก็890นะ แบ่งปันสองฝั่ง890กับ890 10หน่วยล่าง ใบนี้ครับผม อ.เต๋า แบ่งปันทันล่าง3ตัวเดียว คู่32 34 35 32 34 35แบ่งปัน3คู่ให้พิจารณา คู่ล่าง แบ่งปันคู่ล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ล่าง แบบ5ตัว ล่างแบบ5ตัว39402 39402แบ่งปัน5ตัวนะ แบ่งปัน5ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง39402ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันตัวเดียวล่าง เบ่งปันตัวเดียวล่างนะ เบ่งปัน1ตัวเดียว เบ่งปัน1ตัวเดียว ก็แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปัน7และก็72 71 74 471แล้วก็274แบ่งปัน5แบ่งปัน5ชุด แบ่งปัน5ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับเอ็กตีเบ่งปัน110หน่วย25689 25689 25689นะบนนอนมา ตีน้อยบนนอนมา ใบนี้ครับผม รวมชุด2ตัวกลุ่มกินุษครบล่าง0 1 3 4 5 6 7 8วิ่งล่าง3ตัวเดียวจับคู่0 3 1 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3นะ แบ่งปัน7ชุดให้พิจารณา ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมโคนเมืองลิง เบ่งปัน01ชุด514 714คู่14 11 14 11ขอบคุณอย่างมากครับผมข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยบน นะ10หน่วยบน0 1 2 4 5 x มินตี0 1 2 4 5 10หน่วยบน แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ เสียวจัง แบ่งปันชุด 8 2 8 3 8 4 9 2 9 3 9 4 2 0 3 0 4 0 2 1 3 1 4 1นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันคนเมืองลิงนะ แบ่งปัน7กับ8 7 5 7 4 8 3 1 1 7 4 1 7 1 5 7 5 3 2 1 1 คนเมืองลิง เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันในฐานะรวมชุด3ตัว วันชาย และก็ทวัน สองท่านครบ110หน่วยชูน35690จับชุด6 5 3 6 5 0 6 5 9 3 5 6 3 5 0 3 5 9 9 5 6 9 5 0 9 5 3 0 5 3 0 5 6 0 5 9นะ แนวทางชุด3ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมเอื้อยหล่า ก็แบ่งปัน8 3 7แล้วก็37 8 3 7แล้วก็37คู่ล่าง7นะ8 3 7 3 7แล้วก็ล่าง71ขอบคุณอย่างมากครับผมข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ครับเต็ม10หน่วยบนเต็ม10หน่วยบน แบ่งปันผ่านเต็ม9นะ2 7ผ่านเต็ม9แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ0 3 4 6 8 9 0 3 4 6 8 9ก็แบ่งปัน เต็ม0 3 4 6 8 9ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ครับมีตัง แบ่งปัน10หน่วยแบบ5ตัว10หน่วยแบบ5ตัวอดีตผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันอีกแล้ว92836 92836นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5ตัวให้พิจารณามีตัง เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้แบ่งปันแนวทางคู่2ตัว63 656 667 73 75 76 77นะ8ชุด แบ่งปัน8ชุดให้พิจารณา ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม